ไม่อยากอยู่บ้านหรือไม่มีบ้านอยู่ เป็นสาเหตุที่ทำให้มีเด็กเร่ร่อนเกิดขึ้นในสังคมจริงหรือไม่ ยังคงเป็นคำถามที่ต้องค้นหาคำตอบกันต่อไป สวัสดีครับ พบกับผมเดียวธริเดชงามเหลือในเร็วๆนี้ที่ Thai PBS ครับ จากคำถามที่เราสงสัยว่านอกจากความยากจนแล้ว ทำไมเด็กถึงออกมาเร่ร่อน ทั้งที่การออกมาใช้ชีวิตข้างถนนของเด็กนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง จึงเกิดเป็นรายการทางผ่านของบีระ ชีวิตไร้รากของเด็กเร่ร่อน จากต้นทางเหนือสุดของประเทศไทย ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ถึงชายแดนใต้มาเลเซีย โดยติดตามเส้นทางชีวิตของเด็กเร่ร่อนที่ชื่อบีระ นำเสนอผ่านอดีตเด็กเร่ร่อน เจน ดาว น้ำ พัด พลอย ห้าสาวจากเหนือสุดของประเทศไทย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มายังเชียงใหม่ กรุงเทพ พัทยา สู่มหาชัย ที่ซึ่งบีระมีชีวิตเร่ร่อนกลางทะเล และกลับสู่แผ่นดินไทยได้อีกครั้งที่ด่านชายแดนไทยมาเลเซีย ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ตลอดเส้นทาง พวกเธอพยายามค้นหาคำตอบเพื่อแก้ไขสถานการณ์เด็กเร่ร่อน แต่สิ่งที่ค้นพบกลับเป็นคำถามระหว่างทาง ต่อชีวิตของเด็กเร่ร่อน
ทุกวันนี้ปัญหายิ่งรุนแรง ซับซ้อน และแก้ยากขึ้น แต่ความเป็นจริงที่เรารับรู้ตลอดการเดินทางคือ เครือข่ายคนทำงานด้านนี้ทั่วประเทศกำลังอ่อนแรง และเผชิญสถานการณ์เหมือนๆกัน
หลังสิ้นสุดการเดินทาง เจน ดาว น้ำ พัด พลอย กลับถึงแม่สายด้วยความคิดถึง และได้ไปสัมภาษณ์บีระอีกครั้ง พบว่าบีระมีร่างกายทรุดโทรม และมีชีวิตเร่ร่อนที่ด่านพรมแดนไทยพม่า ทำให้พวกเธอย้อนนึกถึงภาพการทำงานของครูข้างถนนหลายคน ที่พยายามทำหลายวิธี ที่จะดึงเด็กเร่ร่อนออกมาจากข้างถนน เพราะหากโตขึ้นแบบบีระ การแก้ไขอาจยากเกินไป
ได้ออกมาจากครอบครัวไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆแล้วนะก็คือการที่เราจะดึงเขาออกมาจากจุดๆนั้นเนี่ยก็คือยากมากค่ะ
ชีวิตของพี่บีระก็ได้ทำให้พวกเราได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา
แต่ก็พบว่าการทำงานของครูยากขึ้นเรื่อยๆ หลายองค์กรกำลังมีปัญหา ก็ยิ่งทำให้อยากใช้สื่อของตัวเอง ได้ทำหน้าที่กระตุ้นเตือนหน่วยงานต่างๆว่า ถึงเวลาที่ต้องกลับมาให้ความสนใจอย่างจริงจัง โดยคาดหวังว่า พวกเธอจะได้เห็นข้อสรุปเพื่อเป็นแนวทางการแก้ไข มีความหวังหรือไร้หวัง ชีวิต อนาคต ความฝัน ความเป็นจริงของพวกเธอ และของเด็กเร่ร่อนจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในทางผ่านของบีระ ชีวิตไร้รากของเด็กเร่ร่อน ตอนเสียงจากกมแปดเก้าหนึ่ง เสนอเป็นตอนจบ วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ทาง Thai PBS ทีวี ที่คุณวางใจ คนที่มีความสุขที่สุด ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างในชีวิตที่ดีที่สุด แต่คือคนที่สามารถทำทุกอย่างในชีวิตให้ดีที่สุด สวัสดีครับ